สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีแม่แม่พี่พี่น้าน้า FC ทุกคนเด้อครับผม มื้อนี้บ่าวบอยแม่นิดแล้วก็พี่สีครับ
สวัสดีค่ะ
พากันมาเลาะเบิ่งเห็ดครับบ่าวโจ้กับพี่เฮาดินเพิ่นกำลังนำก้นมาครับ เดี๋ยวมาติดตามนำกันครับผม มื้อนี้สิมีเห็ดบ่ มื้อนี้เป็นเช้าของวันที่ตึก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  20บ่แม่ วันที่ 20ครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 20 พฤษภาครับผมพากันมาเลาะเบิ่งเห็ดเช้าอีกมื้อหนึ่งครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิโชคสิหมานบ่สิมีเห็ดพอได้เห็นได้เก็บบ่ ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยหน่อยนะครับเดี๋ยวลุ้นนำกันครับผมพี่น้องครับ บ่าวบอยโชคดีเห็นเห็ดกอดอกหนึ่งครับพี่อุ้ยสองดอกครับผมพี่น้อง ว้าว พี่น้องเบิ่งนะครับ
สี
ดอกที่สองครับผมพี่น้องนี่ครับอุ้ยสามดอกพี่น้องครับ ป๊าดบ่าวบอยพ้อสามดอกแม่แม่เคลียร์เบิ่งแถวนี้แม่ สามดอกงามๆครับพี่น้องเบิ่งนะครับ ดอกงามๆตุ่มๆครับพี่น้องครับ สองดอกครับโอ้ยเขามากระโศกมาแล้วครับผมพี่น้อง ดอกที่สองดอกที่สามครับพี่น้อง ตุ่มๆ ครับพี่น้องกันมาหลายๆครับผมพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ บ่อยพออีกแล้วครับดอกหนึ่งงามๆครับพี่น้องครับ โอ้ยพุ่นนะครับผมพี่น้อง ตุ้มๆกำลังพอดีกินเลยครับซ้ำนี่ นะครับ เอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆมีแต่ดอกตุ้มๆงามๆครับผมพี่น้องครับ ครับผม เจออีกแล้วหนึ่งดอกครับ นะครับพี่น้องแดงจึ่งครึ่งอยู่ครับผม โอ้ยดอกงามๆครับพี่น้องครับ มีแต่ดอกสวยๆครับผม ดอกหนึ่งครับ หนึ่งดอกนี้ครับผม บ่อยๆเคลียร์ลมครับ ดอกงามครับผมดอกนี้ครับ เจออีกแล้วหนึ่งดอกครับ กำลังออกดอกงามๆเลยครับผมพี่น้อง ครับ มึงครับผมพี่น้องอุ้ยพอเรื่อยๆพอเรื่อยๆครับ ดอกกำลังพอดีดอกที่สองครับ เห็นอีกดอกหนึงแล้วครับผมพี่น้องมาเก็บน้ำกันครับ มึงครับผมพี่น้อง ดอกแดงแดง ตุ่มๆครับผม สามดอกแล้วครับพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ ใส่ไม้เคลียร์เอาครับผมพี่น้อง ดอกงามครับผม อะปาด ดอกนี้พี่น้องครับ เอ้ย แดงเจิงเคือง แดงใจวาย ถืกใจบักหัวหล่อน <laughs> เก็บด้วยกันเลยครับพี่น้องครับ มื้อนี้พี่น้องหลายคนครับมื้อนี้ มันได้ดงเต็มเลยครับ ดอกนึงครับ อึ๊บ อึ๊บ ดอกนี้ครับผม โอ้ บ่าวบอยเห็นอีกแล้วครับผมพี่น้อง นี่ป่า ลักษณะป่าเพิ่นจะเป็นแบบนี้ครับ ครับผมพี่น้องเพิ่นก็เคลียร์อยู่แถวนี้ครับ บ่าวบอยมาพ้อเห็ดดอกหนึ่งครับผมพี่น้อง เอานำกันครับ ดอกนี้บักงามเลยครับผมพี่น้อง สองอันครับผมพี่น้อง สองอัน พี่ครับ อันหนึ่งครับ พี่น้องดอกหนึ่งครับ แดงแดงครับ แดงแดง โอ้ พี่น้องเพิ่นเคลียร์เห็ดกอกันครับมื้อนี้นะครับ อึ๊บ โอ้ย อ๋อ พี่น้องมีแต่ดอกที่สวยครับ ดอกตุ่มๆงามๆครับผม ดอกหนึ่งครับ ตุ่มๆครับพี่น้อง ซาแน่กะอย่าว่าเด้อครับผมพี่น้อง เห็ดถ้าอยากเบิ่งเก็บงามๆกะซาจักหน้อยครับผม ครับ พี่น้องดอกหนึ่งครับ เขาเคลียร์เอาครับพี่น้อง เพิ่นก็เคลียร์คือกันครับกับบ่าวบอย เคลียร์ใบตองครับ ใบตองเพิ่นหลายครับ ครับผม โอ้ย ดอกนี้แฮงใหญ่ครับผมพี่น้อง แฮงใหญ่แฮงงาม หัวแดงจึ่งขึ่งอยู่ครับผมพี่น้อง เห็ดกอใหญ่ เห็ดกอใหญ่ ฮาด มันๆครับผมพี่น้องครับ เก็บเห็ดนำบักหล้าเด้อครับผม ดอนนี้บ่มีคนเข้าครับผมพี่น้อง ดอนนี้บ่มีทันมีไผเข้าครับ แต่ว่าพี่น้องเพิ่นก็เคลียร์ใกล้ๆกันกับบ่าวบอยนี่แหละครับ นี่ครับ ดงบ้านหนองเม็กครับ อำเภอม่วง 30 ครับผม โอ้ย บ่าวบอย <laughs> บ่าวบอยเคลียร์ลมปังงาง นี่ครับ ดอกนึงครับผมพี่น้อง โอ้ย เบิ่งครับผมพี่น้อง ตาสะออนเห็ด โอ้ย ครับ นี่ครับผมพี่น้องครับ ดอกเห็ด แต่แกงหวานเถอะพี่น้อง ลุกขึ้นมาบ่าวบอยก็เห็นอีกดอกหนึ่งแล้วครับ ต้องใส่มือเคลียร์เอาไม้เคลียร์เอาครับผม จั่งซั้นบ่เห็นครับ ดอกเห็ดเพิ่นอยู่ใบไม้ถมครับผม ใบไม้เพิ่นถม เก็บเลย เก็บเลยแม่ อุ้ย บ่าวบอยเห็นอีกแล้วครับพี่น้องครับ นี่นะพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย ดอกนี้ครับ สวดดินขึ้นมาครับพี่น้อง งามๆ ครับ นี่ครับ ดอกนี้แฮงใหญ่ครับผม ป๊าด พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง งามๆ ครับผม ดอกนี้สวยงามมากๆ เลยครับ พี่น้อง ตรงนี้ครับ อุ้ย แดงใจวายครับผม อุ้ย พ้ออีกแล้วครับผม พี่น้องครับ อุ้ย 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 พี่น้อง มีแต่แนวเดียวครับผม พี่น้อง ปื้ย มื้อนี้โชคหมานแท้พี่น้อง ป๊าด พี่น้อง มาแล้ว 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 ป๊าด อีพ่ออีแม่ไปนาน้ำแน่ อุ้ย โอ้ย โอ้ย หลงปลางาง <laughs> หลงปลางางกลับปังคือเก่า ป๊าด ปื๊ด เห็ดอีหยังก็จะมาโพโพดโพดโพแท้ พี่น้อง กระดอกใหญ่ๆ โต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  อปาติโตปาติทัง กระมังแตก สามดอกครับ ป๊าด พุ้นนะครับ ดอกหนึ่งครับผม พี่น้องไปเบิ่งนำกันครับ เว้ย นี่ นี่ นี่
เห็นดอกนี้ เห็นดอกนี้
เห็นอีกแล้ว
รอบหน้า
โอ้ย โอ้ย เห็นแล้ว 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 เอ้ย
เห็นดอกนี้แล้ว
โอ้ย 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 โอ้ย
เอาบ่แม่นเหยียบมันเบิดหรอบ่
เหยียบกระซ่างแล้ว เหยียบเจ้าของ เออ พี่น้องเบิ่งแน่
ใต้ไปสองนี่
ปาด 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 หมู่เดียว หมู่เดียว บักฮางพี่น้อง
ขอเห็ดไข่งามแท้
เก็บนำกันครับ บักหลา
อุ้ย เห็ดเขียวละ
อุ้ย เห็ดเขียวกับบักงามนึงพี่น้อง ปาด
เอ้า
หมานเหรอพี่น้อง
หันมาทางอยู่บ่หันมาจักเม็ด
โอ้ย อะปุย
คิดว่ามันสิหมู่ใหญ่กัน
ปาด คุณครับ ดอกหนึ่งครับ
สวยงามมาก
สวยงามมาก คุณครับ ดอกเขียวครับ เห็ดเขียว เว้ย พี่น้อง จะเป็นตาสะออนเลย เห็ดระโงก สุดยอดเลย
โอ้ย ตีลงไม้ปัง
โอ้ย
บ่สนใจ
นี่พี่น้องครับ ดอกหนึ่งแดงจึงครึ่งปาด โอ้ด อะปาด เฮ้อ โอ้ย
ของ
โอ้ยพี่น้องบ้าบอยเคลียร์ ขาล่มปางงาง ปาด
คอยก็ถึงอยู่
นี่ครับดอกหนึ่งครับผมพี่น้องครับ
ฟัง บ่เห็น
ดอกสวยๆเลยครับ ครับผม
กระบีบเบิ่ง
โอ้ย
ขามัน ตัน
พี่สี มองข่อยเอาเมื่อวานนี่7-8 ดอกนะมันบานเราสองดอกนี่
เอาแม่น
แม่นิดมาพอแล้วครับ
พ่อว่า อู้เด่นจังคือ
แม่มาแย่งผมทำไมอ่ะ เรียกใจเด้ดอกบักงามแบ่งๆกัน ไว้ใจพี่สีว่าเหรอครับเพิ่นยางมาไก่เพิ่นโดดใส่ปั๊บโหลดครับ <laughs> ต้องคุบเฝ้าคุบครับผม
เหยียบดอกนี้ยังก็รถแถวเลย
<laughs> ต้องเฝ้าคุบเต็งไว้ครับ ครับโอ้พี่น้องบ่าวบอยเคลียร์หัวหักกลุ่มปางงาง นี่ครับผม ดอกนึงครับ โอ้เห็ดไข่แอนเห็ดเขียวนี่กำลังดอกงามๆเนาะแม่เนาะ อ๋อ หนึ่งดอกครับ เห็ดกอแดงครับอันนี้เป็นยังตูมอยู่อันนี้เพิ่นก็เลยไอเป็นสีขาวอยู่ครับผม ไงขึ้นมาเพิ่นสิเปลี่ยนสีเป็นสีแดงนะครับ ป้าเมนิดพ่อดอกหนึ่งบักใหญ่หนึ่งครับ ไหนบางง่าไม้ <laughs> ตุ้มพูวูอยู่ครับผม ดอกหนึ่งโอ้ยสองดอกครับผมพี่น้อง
สามดอกสี่ดอก
ขอโหลดครับผมพี่น้องครับ มืออื่นมาบ่ใหญ่หอดห่อดอกครับผมพี่น้อง
อยู่ใส่อัน
<laughs> โอ้ยฟอสิว่าว บ่แมน บ่แมน ดอกนึงครับ
เห็ด สีมันเป็นจังซี่นะ มันเป็น ใช่ ก็ดอกผีก็ได้ เบิดเกิดล่าเบิดละ โอ้ย
ป้าดพี่น้องสมังงามแท้ พุ่นดอกหนึ่งข่อยของข่อยได้อล่ะของข่อยของข่อย
โอ้ยมือว่านดอกใหญ่ๆเอาอยู่อ้ายพี่แฮะดอกนี้แฮงงามโอ้ยมือว่านนี่อยู่ข้างๆกันคือบ่เห็นดอกนี่
โอ้ยพี่น้องดอกเห็ดเพิ่งเขา เห็ดเพิ่งเขาเห็ดเพิ่งเขา
ฮะ
ฮะ
นี่ดอก
พอจากพุ่นนะครับพี่น้องครับเอามันบ่ทันได้เกิดบ่เมื่อวาน
โอ้ยพี่ทางดี
นี้บ่ทันได้เกิด
เกิด
โอ้ยเห็ดเพิ่งเขาครับพี่น้องครับ
โอ้ยเก็บบ่หาแล้ว เอาเก็บมาได้
อีกหนึ่งดอกครับ ดอกตุ้มๆเลยครับผมพี่น้อง โอ้เห็ดเพิ่งเข้าสวยๆครับ แม่จ๋า <laughs> ดอกหนึ่ง โอ้ยดอกนี้งามๆครับผมพี่น้องครับ ดอกหนึ่งครับ ขายาวๆ เห็ดผึ้งเขาดงครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกงามๆครับผม
เขาก็อยากไปเลย
ดอกงามๆครับ พี่น้องครับ
เบิ่งเห็ดของเขาจักสิเบิ่งเห็ดเขียวตา
นี่มันก็จะเก็บ <laughs> ไปเลยไปเลยก่อนจะเก็บ
โอ้ยเห็ดก็ไปเกิดอยู่ข้างกัน
อุ้ย เห็ดผึ้งเขาพี่น้องผึ้งครับดอกหนึ่งครับ
งามแท้ เออ
มื้อนี้ดอกเห็ดงามเนาะ
โอ้ยไอ้มันเคลียร์เอาวันแล้ว
ครับ หน้าเขียวครับ
โอ้
ดอกสวยๆ
ว่าหันเก็บอยู่นี่ค่ะค่ะเข้าอยู่เหยียบงง
โอ้สวยๆครับพี่น้องครับ ป้าพี่น้อง ดอกบักไงครับผมสามดอก
ฮะ ไม่อย่างดอกบางไงเลยเหรอ
เอียงแม่
ไม่อย่างหนองไงบางไง
เห็ดเอียงอ่ะ ป้าพี่น้องดำคุ้มมุมอยู่ครับผมพี่น้องครับ
ดำดี
นี่ครับอีกสองดอกนึงครับผมพี่น้อง เห็ดผึ้งเขาดงดอกงามๆครับผมพี่น้อง นี่นะครับได้สามดอกแล้วนะครับผมพี่น้องครับ
ไม่เด้อเห็นหมองนี้
โอ้ยหักจ่อย
อยู่ที่ใด
ขาเพิ่นยาวครับผมพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องเอ้ย สามดอกสี่ดอกครับ พี่น้องครับ อุ้ย งามๆครับพี่น้อง พาด โอ้ยมีแต่ขาตันๆงามๆพี่น้อง
โอ้
เห็ดเผิงครับ
เหม็นเห็ดเราหรือเหม็นหี
<laughs>
เหม็นไง
จักแล้ว
ดีเลย
ครับผม พี่น้องครับ อุ้ย อร่อยมากนะครับเห็ดแบบนี้ เห็ดผึ้งวึ่งครับผม ครับ ป๊าดเงานี่ครับผมพี่น้อง อุ้ย หัวหักหัวคอดหมด โอ้ย อะดู อะดู พี่น้องเลย นะครับ ดอกงามๆครับ
เก็บหนึ่งก็จะ
อู้บ่าวบอยพอเห็นละโงกแล้วครับ สองดอกครับผมกำลังงามๆครับพี่น้องครับผลครับดอกหนึง มาผลนะครับ ดอกงามๆครับผม พี่สี เห็ดละโงกสองดอกพี่สี ตุ่มๆเลย
อุ้ย โอ้โห อิหยังบังตาไว้
เพิ่นสิเป็นของผมนี่แหละเพิ่นก็เลยเอาให้ผม <laughs> เพิ่นก็เลยบ่เห็นครับ ดอกเห็ดเพิงเขาครับ แทนแทนแทน อุ้ยขายาวๆ เหมือนสาว16เลยครับ นี่ครับดอกหนึ่งครับ เห็ดข้าวดงครับ ป๊าดก็บอยพอเห็ดละโงกพี่น้อง อุ้ยบอกหอยทาก
บ่มีอีกบ่
จังว่าพี่สีเหลียวเบิ่งแน่ ดอกนี้ครับ งามดอกนี้งามงาม
ว่ามันงามสาวไทยค่ะ
ว่ามันนั่งสาวไทยผู้ล่าสุดนะครับผมพี่น้อง
ได้ก็เป็นเห็ดอยู่ค่ะครับ ออกเลย
ครับอุ้ยดอกนี้ครับพี่น้องอุ้ยอุ้ยขา โอ้ยสอนแต่ขามันนี่แหละเนาะพี่สีเนาะว่าบ่
ตั้ง
โอ้ย
ดอกเขาดอก
ดอกนี้สวยงามมากมากครับพี่น้องครับ ครับผม เห็ดผึ้งเขาครับพี่น้องครับ ดอกนึงครับบ่อยเคลียร์ลมเป็นแงงครับ เห็ดกอแดง มาโจครับ
ครับ
พี่หัวดินครับ
สวัสดีครับ
มาพอกันแล้วครับผม
มาป่าเดียวกันบ่าวบอยครับ
สวัสดีครับ
แม่นิดครับ
สวัสดีค่ะ
คนสวยๆเห็นครับป้า
ปาด
เป็นหน้า
มาเข้าทวงตาแมว อุ้ยของพี่ปาด
ไม่แต่เห็ดอันนี้ ไม่ได้เห็ดอย่าง
แม่นครับขั้นผมเคลียร์มื้อเช้านี่ผมสิได้หลายอยู่ผมบ่ได้เคลียร์ผมพาเพิ่นไปอันนี้
ข้างบ้าบอย ข้างบ้าบอย
พาเพิ่นไปหาเห็ดเพิ่งเขาดง
เบิ่ง หันปากกระตามาไกลๆกันนะ ปาดปาด
พาเพิ่นไปหาเคลียร์โดแอนเห็ดเพิ่งเขาดงครับผมพี่น้อง นี่เห็ดกอครับมื้อเช้านี้ว่าบ่อยเคลียร์อุ้ยม่วนครับ
มากันได
ไปเลาะเบิ่งนำกันอีกครับผมพี่น้องครับ
เต็มตาแต่ละคนครับ
มันครับ
แม่สีไปใส่สัน
ดอกหนึงครับพี่น้องครับ เห็ดกอครับดอกยังงามๆอยู่เลยครับผมพี่น้องนี่
มีดอกนึงค่ะ
โอ้ เห็ดเพิ่งเขาครับพี่สีเอาเลย
นี่มันยังนี่มันยังนี่
เพิ่งเขาคือกัน
เนี่ยเหยียบละ
แม่น
ตุ่มเป้งเงงละ มันเป็นเผา
เพิ่งเขาดอกหนึงครับ
เยอะ
นี่เป็นเขาดงหมดไม่สี
แม่งามงามนะ
พุ่นน่ะ
แต่หลังว่าหันยังเห็นอยู่
นี่
มันตาไล่
ตอนแรกเห็นมันยังเสีย
<laughs>
ที่ใส่เหรอ
นั่นละนั่นละเคลียร์ไปไม่ขึ้น
มันเสียได้เห็ดเลย
เบิ่งบ่คักเที่ยวเห็นดิ
เออมันมีเป็นหมูอยู่เด้
สีน้ำตาลน่ะ
เข้า
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยอีเมียเตะเคลียร์ออกมา
อุ้ย
โอ้ยสองดอกแม่
อุ้ย
สามดอก
หาอยู่
อืม แกงแซ่บแซ่บได้เลย
แม่นแซ่บ
หนึ่งแบบ
แกงก็แซ่บเพื่อกันมาออกแบบสไตล์แบบ
แม่มันแข็งแซ่บแห้งครับ
เห็นนั่งเลยอ่ะแม่
เชื่อผมนี่
บ่าวบอยมาพ่อเฮ็ด ก็แดงไงอีกดอกนึงครับ โอ้มีเจ้าของด้วยครับเนี่ยเขามากินขาเห็ดเขามากินเห็ด นะพี่น้องเลย เพิ่นมากินครับ แมงบุงกือเพิ่นมากินเห็ดครับผม แบ่งกันตัวกินเราก็ให้กันกินน้ำตัวผุนนะครับดอกนึงครับ อาบูจาบู ดอกใหญ่ๆครับผมพี่น้อง เกียงหวานๆครับผมพี่น้อง พี่น้องดอกหนึงครับ มาบ่อยเคลียร์ลมเปงแงงครับผม เบิ่งนะครับดอกเห็ดครับ ครับผมมาทางพี่ เห็ดกอ ครับดอกหนึงครับดอกหนึง นี่จะดอกขาวๆงามๆครับพี่น้อง ดอกอย่างใหญ่เลยครับอย่างหนาตาช้าง โอ้ยเห็ดผึ่งเขางามๆครับ
บอยให้ยังไง
เอาเห็ดแม่ พุ่นนะแม่หัวแดงจึ้งครึ่งอยู่แม่ พุ่นนะครับ
รู้กินเห็นนิดเลยเห็นบักยางไว้เห็นตรงนี้
สีแดงมันกับว่าท่านเขา
บ่ทันเอา
เขามาแต่เช้าเขามาไก่อ่ะ
เอาก่อน
แต่ว่าถือว่ามันออกหลายดินี่
แม่นได้หลายเลย
ขนาดเข้ามาที่หลังเขายังได้หลายตานะ
กี่ผู้นึงนี่ ยูทูบเบอร์
เอาส่งไปแงงต่อ
นี่ดอกนึงนี่
นี่มันหลบอยู่นี่
นี่ไงหนึ่งดอก
ใช่
แดงๆนี่
<laughs> หาตัวกัน
นี่แม่สีมาเอานี่ดอกนี่เห็นไหม
เองว่าสังเขาจะเป็นสีชม้พู
โอ
ยังไม่เป็นสีแดงเลย
กำลังเป็นสีขาวสวยๆปา
สีขาวอยู่
ขนาดนั้นเลยบ่
ด โอ้ยดอกนี่
โอ้เข้าใจ ไม่ใหญ่
โอ้ย
เจ้าของมาจากนี้
ปาดบ่ได้เข้านี่แม่มาใส่ลายลูก
ดอกไง
<laughs>
เอาเบิดหรอบ่
ปาด
โอ้ยนี่ดิมันคงจะเป็นสีชมพู
โอ้ย
มันกำลังเกิดไหมเคลียร์เคลียร์เคลียร์
คุณ เบิ่งทางพี่กำลังเอาครับ ทางพี่กำลังเอาดอกบางไงนึง
เก็บโหลดครับเป็นสีดอก
สองดอก นี่อันนึงว่าแม่นบ่นี่
งาน
นี่อุ้ยอีหลีพี่โจ้
แม่สีน่ะเอาดอกกันแน่ดอกแดงนั่น
เอาโจ้ เอาโจ้ตัด นั่นนะพี่สีเอาดอกนั่นก็ได้นะเอารถนะ
ใส่ เอาคือบ่เห็นใส่
นี่ใต้ นี่ใต้นี่
นี่เออ
ของใส่อ๋อเดี๋ยวนี่
นี่แม่นดอกนึงอยู่นี่
นี่กำลังเกิดแล้วอุ้ยเนี่ยนี่น้อยนะนี่
เอารถเอารถ
เอาแม่สีเก็บนะครับ
เอารถเอารถ
อ่ะใส่นี่บ่
ปัดเอาปัดเอา
โอ้ยหุ่นดอก
แบ่งกันแบ่งกัน
มีอีกไหมต้องเลือก
อู้ดอกแบบสวยงามเลย
ต้องเลือกทางหลังครับ
นะครับ
สวยสวย
โอ้ตัวบกใหญ่นึงตัวตื่นเวิร์ด
โจ้โจ้ อุ้ยอุ้ยไล่กันไปทางอื่น
โอ้ย
อย่ามาทางนี้อย่ามาทางเก็บเห็ดเท่านั้นเลย
พวกกินมันบ่
โอ้
กำลังพอดีคำหนึ่งมุมเลือดหลด
ใกล้กระตาบอยเลย
ตา
เก็บ
ตายเลย
พี่สีเอาดอกนี่ก็ได้นี่เอาดอกนี่
นั่นนั่นนั่น
นี่เอาดอกนี่
เขาลังเก็บนี้
เก็บเลย โอ้ยงามๆครับ ครับพี่น้อง
นี่ทางนี้เขาจะ
ก็สองดอกครับ
เห็นอีก
ปลาเห็นละโงกพี่น้องเห็นละโงก เห็นละโงก เว้ย <laughs> โอ้กระยอนเขาเจ้าเคี้ยวออกนึกว่ามันเห็นละโงกคือหาเอ้ย
เอามันคนละพันอยู่บ่
โอ้ย
เอามันคนละพันเด้
คนละพันบ่
ตัวนี้1,000ตัวนี้1,000นี่มันคนละแนวเด้แม่นี่
บ่ เออมันคนละอัน
เอามาปลูก
โอ้ยแม่เห็ดรวมญาติด้วยนี่แม่
ยังก่อน
เห็ดรวมญาติ
แม่น
<laughs> เห็ดรวมญาติพี่น้อง
ญาติร่วมอยู่แม่
คนละพันเด้อ
ครับผมสรุปผลงานมื้อนี้ครับนี่กระตาพี่ฮอดินเบาโจครับเพิ่นอุ้ยพี่น้องเบิ่งดอกเห็ดครับนี่กระตาเบาโจ
อันผีบ่า
มีแต่เห็ดกอแดงใหญ่ครับผมพี่น้องครับ อันนี้กระตาบ้าบอยครับ
ได้ไปเซ้ยแม่เอาอันน้ำมาหอยไว้
นี่กระตาบ้าบอยครับผมเห็ดกอแดงเห็ด ผึ่งดงแล้วก็เห็ดละโงกครับอันนี้กระตาพี่สีครับ นี่กระตาพี่สีก็ได้แบบงามเลยครับผมพี่น้อง
มาจากมันม่วง
นี่แต่ดอกก็งามครับมื้อนี้โศกงานกันทุกคนอยู่ครับของมินิดก็ได้ครับผม
ไม่นี่อันเอาเพื่อเอาให้ไม่นี่ไปแกงเนี่ย
มินิปโซ่แบ่งให้แม่นิดน้ำ
ฮะ
บ่แบ่งมาเอาเห็ด
บอเดี๋ยวมาเอาไปแกง
สรุปก่อน
เอาเมื่อแล้วแม่
นี่ครับผมพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ้าบอยก็
เอาบ่
ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่เขามารับชมและติดตามเป็นกำลังใจให้บ้าบอยเดดินที่
แบ่งลูกกอนี่ไปแกงเนี่ย
เฮ็ดกอเนี่ยเอาไป
อีสาน แล้วก็พี่ฮอดินที่อีสานครับผม
ตื้มใส่
นี่คร
เฮ็ดกอมันหวานัเด้
บ หากพี่น้องรับชมคลิปแล้วให้กำลังใจลูกหลานโดยการกด
แกงแซ่บแซ่บ
มีคนเอาบ่
ติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของลูกของหลานด้วยครับ
เดี๋ยวเอาไปขายบ่ เดี๋ยวสิโทรถามในวัด
สิแกงอยู่สิแกง
สำหรับคลิปนี้ป้าบอยก็เอาไว้สำหรับนี้สักก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับผมให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวย
เฮ็ดกอยักษ์
ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนครับผมสวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ที่ต้นกระทาแต่
<laughs>
ที่ตัวนี้
หอม